สวัสดีครับ ผมกรีน Ezqelusia นะครับผม ก็ผมเป็นนักกีฬา ESPORTS คนหนึ่งนะฮะ แล้วก็เป็นสตรีมเมอร์คนหนึ่งนะครับ ก็งานอดิเรกของผมครับ ก็คือการดูแข่งขัน ESPORTS ของต่างประเทศนะครับผม ผมว่าหลายๆคนก็งานอดิเรกเหมือนผมแหละ เราเล่นเกมเราก็นั่งดูอะไรการแข่งขันของต่างประเทศเป็นทั่วไปนะฮะ แต่ผมว่าหลายๆคนคงจะสะดุดตาเหมือนผมฮะ ต่างประเทศครับ ใช้อุปกรณ์ ZOWIE ฮะ เมาส์อุปกรณ์ gaming gear หลายๆอย่างเนี่ยของ ZOWIE เนี่ยมากกว่า 33% ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันฮะว่าทำไมเขาถึงใช้กัน จนผมมีโอกาสได้มาซื้อมาลองใช้มาทดลองใช้กันดูนะฮะ ผมซื้อตามเนี่ยผมใช้คำว่าผมซื้อตามเลย ผมซื้อตาม GeT_RiGhT กับ f o r e s ที่อยู่ทีม Ninja Pajamas นะครับ คือเขาใช้เมาส์ของ ZOWIE เนี่ยผมก็ข้องใจมันยิงแม่นไงผมก็อยากจะลองบ้างนะครับ ก็ทีนี้พอซื้อมาฮะก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังฮะว่ามันเป็นยังไงบ้างอุปกรณ์ของ ZOWIE นะครับผมใช้มาในระยะหนึ่งแล้ว มีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูผมรีวิวกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับเมาส์ ZOWIE ก่อนนะครับว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะครับผมก็จะมี EC FK แล้วก็ ZA นะครับผมซึ่งเมาส์ที่ผมใช้นะฮะเรามาดูกันเลยฮะ ตัวที่ผมใช้นะครับมันคือ ZA13 ครับ ZA หรือว่า ZA13 นั่นเองหลายๆคนอาจจะงงว่า 13 คืออะไรนะฮะมันคือไซส์ของตัวเมาส์นะครับผมซึ่งทาง ZOWIE เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเน้นมากครับเรื่องไซส์เช่นเดียวกับการเวลาเราซื้อรองเท้าเงี้ยเตะฟุตบอลซื้อรองเท้าสตั๊ดเราก็ต้องซื้อรองเท้าที่พอดีกับตัวไซส์เท้าเราเพื่อการกระชับเวลาเราวิ่งเข้าไปที่สนามมันจะได้แบบเฮ้ยไม่หลุดอะไรอย่างเงี้ยเช่นเดียวกับเมาส์ครับเวลาเราซื้อเมาส์ที่พอดีกับมือนะครับผมเข้ากับทรงเมาส์เราอะไรอย่างเงี้ยทรงมือเรานะครับเราก็ทำให้มันก็จะช่วยให้เราเล่นดีขึ้นครับ เรามาดูกันเลยฮะ ผมเริ่มจากตัวพื้นผิวเมาส์ก่อนฮะของ ZOWIE นะครับผมนี่ครับ ประมาณนี้ฮะมันจะเรียกว่า Matte PP นะครับผมทำมาจาก Matte PP Matte PP เนี่ยคืออะไรนะฮะคือมันเป็นตัวรองรับเหงื่อฮะเวลาเราจับเนี่ยสำหรับบางคนนะฮะเราเล่นทุกคนมีหมดครับคือเวลาเล่นเนี่ยเหงื่อออกที่มือมากนะครับผมเราใช้เมาส์บางรุ่นนะฮะมันก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยหลุดมือว่ะนะครับซึ่ง ZOWIE ฮะตอบโจทย์เรื่องนี้มากครับคือเมาส์เนี่ยใช้ได้ทั้งคนเหงื่อมากและเหงื่อน้อยได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับและอีกเรื่องนึงฮะที่เป็นเสน่ห์เลยครับคือเซ็นเซอร์ฮะเซ็นเซอร์ของตัวเมาส์ครับทำมาจาก Avago 3310 นะครับผมก็คือตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับหลายๆยี่ห้อเนี่ยผมก็ใช้คำว่าผมใช้มาพอสมควรแล้วนะครับผมความรู้สึกของตัวเมาส์เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างหนึ่งเซ็นเซอร์นะฮะผมอยากให้ทุกคนมาลองจับใช้ของ ZOWIE ดูนะครับก็คือว่าเซ็นเซอร์ของยี่ห้ออื่นกับ ZOWIE แตกต่างกันยังไงส่วนตัวที่ผมใช้มานะฮะ ZOWIE เนี่ยตัวเนี้ยนะครับผมเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยเวลาสะบัดอะแรงแค่ไหนมันก็ไม่เคยหลอนฮะซึ่งกับบางรุ่นฮะที่ใช้ตัวเดียวกันแต่มันก็ยังหลอนฮะเพราะงั้นก็อยากให้หลายๆคนมาทำความรู้จักกับ ZOWIE แล้วมาลองใช้กันดูนะครับผม แผ่นรองเมาส์ที่ผมใช้นะครับ คือตัว GSR นะครับผม แผ่นสีฟ้าเนี่ยหลายๆคนแม่งมองบอก เอ๊ะมันคืออะไรวะแผ่นใหญ่ๆ หลายๆคนถามผมมามากพอสมควรเลยนะฮะ อยากให้ผมรีวิวให้ดูก็เนี่ยฮะผมทำคลิปออกมาแล้วนะครับผม คือตัวแผ่นรองเมาส์ตัวนี้นะฮะ ข้อแตกต่างมันเป็นแผ่น speed ครับ อธิบายก่อน คือมันเป็นแผ่น speed นะครับ สิ่งที่แตกต่างกับแผ่นอื่นที่ผมใช้มาความรู้สึกที่แตกต่างนะครับ ก็คือว่าแผ่น speed ของ ZOWIE เนี่ยไม่เหมือนยี่ห้ออื่นตรงที่ว่าผมสะบัดเมาส์เท่าไหร่เนี่ยมันก็ยัง control กระสุนอยู่ ยัง control กระสุนปืนที่ผมยิงอยู่ แล้วก็ control ความไวอะไรของเมาส์เงี้ย เมาส์ไม่เคยหลอนฮะ ตัวแผ่นรองเมาส์ผมชอบอย่างนี้ฮะ ตรงนี้มันโอเคมากเลย คือหลายๆคนใช้แผ่นรองเมาส์ของยี่ห้ออื่นเนี่ย อาจจะเจอปัญหานี้ครับ ก็คือว่าเวลาใช้ไปนานๆเนี่ย แผ่นรองเมาส์บุบไปบ้าง ไม่เท่ากันบ้างล่ะ แต่ ZOWIE ไม่มีครับ ไม่มีฟองอากาศ ก็คือว่าเราใช้ระยะเวลานานแค่ไหนเนี่ย แผ่นรองเมาส์มันก็จะไม่บุบ หลังจากเมื่อกี้ที่แผ่นรองเมาส์จบไปนะครับผม เจ้าตัว Carmade เนี่ยนะครับผมใช้มานะครับ คือเมื่อก่อนผมก็มองข้ามสิ่งนี้ไปฮะ คือมันเป็นสิ่งที่หลายๆคนมองข้ามเช่นเดียวกับผมในสมัยก่อนนะฮะ แต่จนปัจจุบันนี้ครับผมใช้เจ้าตัวนี้มานะครับ รู้สึกว่าขาดมันไม่ได้เลยครับ คือมันเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันไปแล้ว หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่กับผมมาตลอดนะฮะ หน้าที่ของมันนะครับก็คือเป็นการล็อกสายเมาส์นะครับผมเดี๋ยวผมไปใช้งานให้ดูนะครับ ก็คือว่าเจ้าตัวนี้ Carmade นะครับผม หน้าที่ของมันนะครับ ก็คือว่า มันสามารถเราให้เราเล่นเหมือนเมาส์ไร้สายครับ ก็คือเป็นเมาส์ที่ ไม่มีน้ำหนักไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมีสายอยู่ตรงเนี้ยนะครับผมมันล็อกไว้ก็คือเวลาสะบัดอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่มีขอบเขตครับ เจ้าตัวเนี้ยมันจะช่วยล็อกไว้ ปรับได้ตามใจชอบฮะอย่างเราบางคนเราสะบัดแรง เราก็ขยับให้มันกว้างๆขึ้นนะครับแล้วก็สะบัดไปนะครับผม แต่ทีนี้ฮะเรามาพูดถึงเจ้าตัวนี้ก่อนฮะว่ามันแตกต่างจากยี่ห้ออื่นยังไงนะครับผม คือของ ZOWIE นะครับผม ZOWIE เนี่ยเขาทำมานะครับ มีน้ำหนักพอสมควร ซึ่งมันตอบโจทย์กับการที่เวลาบางคนที่มีความรุนแรงอะเล่นแล้วมีความรุนแรงสะบัดเมาส์แรงอะไรพวกนี้นะครับ บางยี่ห้อนะฮะคือเราใช้แรงมากเกินไปสะบัดเมาส์แรงมากเกินไป เจ้าตัวนี้มันก็กระเด็นออกครับ มันเป็นบ่อยฮะผมส่วนตัวผมเคยใช้มาแล้วนะครับ ซึ่งของ ZOWIE ครับน้ำหนักพอสมควรมีน้ำหนักที่ดีมากนะครับ แล้วเจ้าตัวสปริงตัวนี้เนี่ยครับ คือ มันทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบเมาส์มันหมุนได้360องศา มันเป็นตัวสปริงที่นุ่มมากนะครับผมสะบัดเท่าไหร่มันก็ไม่หลุดเพราะว่าน้ำหนักมันดีอยู่แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะการรีวิวในวันนี้อุปกรณ์ gaming gear ของ ZOWIE ต่างๆ ก็จบลงแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะครับ ผมจะสอนเทคนิคการใช้เมาส์นะครับ ว่าเล่นอะไรยังไงนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ฮะผมต้องขอบคุณทุกคนก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามกันมานะครับผมก็ใครสนใจอยากจะดูคลิปย้อนหลังของผมหรือดู stream ของผมนะครับ เวลา stream ของผมก็คือตั้งแต่บ่าย3โมงถึง6โมงเย็นทุกๆวันจันทร์ถึงพฤหัสนะครับผมส่วน channel ผมย้อนหลังนะครับผมไปดูคลิป stream ย้อนหลังผมก็ www นะครับ youtube.com/sqlusia นะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ฮะขอบคุณมากครับ
To the shindig, chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation, distant cousin to the reservation.